สวัสดีครับวันนี้นะครับ มาอยู่กับเซลล์นี้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆวันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปรถกระบะนะครับล้วนๆเลยพี่วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปนิสสันนะครับ เป็นคลิปยาวครับ ขออนุญาตกดติดตามหรือกดไลค์ให้น้องนี้ด้วยนะครับ พี่ๆอ่า วันนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูเจ้า Nissan Navara ครับ เอ็น พี สามร้อยพี่คันนี้ ตัวนี้ครับเป็น Double Cab สี่ประตูนะพี่ สองจุดห้า วี แอล พี่เป็นตัว วี แอล นะพี่เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี แบบแรงมากเลยนะพี่คันนี้ อ่า ก็มาโฉม Nissan Navara สีดำนะพี่คันนี้ จุดเด่นนิสสันเลยนะพี่ ผมจะบอกว่าก็ไฟหน้าดุๆเลยนะพี่ มาดูกันที่ไฟหน้ากันก่อนเลยพี่ ไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวหลอดไฟเลยนะพี่คู่หน้า อ่า แล้วก็กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมครับ พร้อมป้ายทะเบียนสวยๆเลยพี่ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วย อ่า สวยงามมากคันนี้ ก็ ฝาโปรงนะครับ ฝาโปรงเดิมไม่เคยผ่านการชนมาเหลี่ยมคมสันสวยงามมาก แก้มซ้ายแก้มขวาก็เหลี่ยมคมสันชัดมากนะพี่ อ่า สวยๆเลย ล้อครับได้ได้เป็นในเรื่องของยาง Bridgestone ขอบสิบอ่า ขอบสิบเจ็ดนะครับคันนี้ แบบสวยๆเลย แม็กอัลลอยเดิมนะครับ อัลลอยเดิมโรงงานนะครับพี่ๆ อ่า เป็น แม็กอัลลอยเดิม two-tone นะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับ มาดูกันที่โช้คกันต่อเลยโช้คนะครับ ก็จะไม่มีรั่วซึมหรือใดๆทั้งสิ้นนะพี่ อ่า ไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือใดๆทั้งสิ้นนะพี่ซุ้มล้อก็สวยงามมากนะพี่สำหรับ Nissan Navara ตัวนี้ ถ่ายให้ดูทีละจุดแบบชัดๆเลยนะพี่ เหลี่ยมคมสันนะครับพี่สำหรับตัวรถนะครับ ประตูสองประตูนะครับ ก็เสมอกันนะครับ รถไม่เคยผ่านการชนมา มีกระไดข้างด้วยนะครับ อ่าสวยๆเลย เป็น สองจุดห้า วี แอล นะครับ กระจกนะครับ ปรับพับไฟฟ้าเลยนะพี่คันนี้มีกล้องให้นะครับสองด้านเลย กล้องก็กล้องกล้องมองข้างนะครับ อ่า เป็นสีโครเมียมนะพี่มี ไฟเลี้ยวอยู่ตัวโคมกระจกเลยนะพี่ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูกระจกหน้านะครับพี่ กระจกหน้านะครับ ก็ ต่อคำว่านิสสันนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนกระจกแดงสิ้น ฟิล์มติดมาให้รอบคันครับ แล้วก็ติดที่กันฝนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าสวยๆเลย ส่วนกุญแจนะครับ ก็จะเป็นกุญแจ อ่า smart keyless นะครับพี่พี่ มือจับเป็นสีโครเมียม สวยงามมากคันนี้ เดี๋ยวมารีวิวกระจกทุกบานเลยนะครับ เป็นนิสสันหมดเลยนะพี่ คันนี้นะครับก็ ติดแคลิบอยมาให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบแคลิบอยก็สามารถถอดได้นะครับพี่พี่ อ่า ไม่จำเป็นเลยต้องมีแคลิบอยหรือว่าคนที่ชอบก็สามารถเอาไปได้เลยนะพี่ เป็นแคลิบอยใหม่ๆเลยติดฟิล์มดำมาให้แล้วนะพี่ทึบๆฝาท้ายเดิมนะพี่มีกล้องให้ด้วยโลโก้อยู่ครบนะพี่นิสสัน เป็นตัว วี แอล กันชนหลังมีมาให้ครบพี่ กล้องหลังก็มีมาให้นะพี่ฝาหลังอ่าส่วนแคดดี้บอยไฟเลี้ยวจุดที่สามนะครับไฟเบรกจุดที่สามขอโทษทีนะครับไฟเบรกจุดที่สามก็มีมาให้แล้วอ่าส่วนกระจกแคดดี้บอยข้างหลังก็มีที่ไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะพี่ ป้ายทะเบียนก็สวยๆกันเลยทีเดียวพี่อ่า ก็เดี๋ยวผมพามาดู กระจกกันต่อเลยกระจกหลังก็จะเป็นเป็นหลอดไฟนะพี่ เป็นฮาโลเจนหมดเลยนะพี่สำหรับนิสสันตัวนี้ครับเป็นปีสองพันสิบเก้าแล้วพี่คันนี้สวยๆเลยเลขไมล์ก็ไม่ถือว่าไม่เยอะนะพี่เลขไมล์แค่แสนสองเองพี่อ่า มือเปิดเป็น สีโครเมียมกระจกทุกบานรับประกันเลยพี่ไม่เคยเปลี่ยนเป็นกระจกอื่นใดๆทั้งสิ้น มาดูกันที่ภายในรถกันต่อเลยนะครับภายในรถนะครับเริ่มจาก มือจับภายในรถนะครับหนึ่งจุดนะครับทุกทุกบานสี่บานมีมือจับให้นะครับพร้อม กระจกไฟฟ้านะครับสี่บานแล้วก็ออโต้ฝั่งขับนะครับมีปุ่ม central lock ให้พร้อม อ่า ปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยนะพี่ส่วนตัวเปิดประตูของ Nissan Navara นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมครับ มาดูกันที่คอนโซลหน้ากันนะครับคอนโซลหน้านะครับก็จะเป็นสีดำนะพี่พี่ เป็นพวงมาลัย multifunction นะพี่ซ้ายขวาเลยเป็นพวงมาลัยสามก้านเดิมแท้โรงงานจากศูนย์เลยนะพี่ มีปุ่มความร้อนแล้วก็ ปุ่มกันลื่นแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะพี่มีมาให้ครบเลย ส่วนคอนโซลหน้าซ้ายขวาสามารถวางแก้วได้อย่างละหนึ่งใบนะครับ อ่าแล้วผมจะพามาดู ประตูนะครับประตูนะครับทุกบานสามารถวางแก้วได้หนึ่งใบนะครับทั้งประตูหลังนะครับประตูผู้โดยสารก็สามารถวางแก้วได้อย่างละหนึ่งใบนะครับแล้วก็วางของได้ด้วย เบาะนะครับเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับพี่พี่ปรับพับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับคันนี้เป็นปีสองพันสิบเก้านะครับพี่พี่ แอร์แบ็กนะครับก็จะมีให้พวงมาลัยมีสี่จุดนะครับพวงมาลัยคอนโซลหน้านะครับแล้วก็จะอยู่ในคาน B นะครับแล้วก็อันนี้นะครับ ผมมาเปิด เม็ดอาร์คให้ดูพี่ แกะยากมากเม็ดอาร์คแท้เดิมโรงงานจากศูนย์เลยพี่นี่หกหกผมบอกเลย แท้จริงๆพี่คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะราคาไม่แพงผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเองพี่ ย้ำเลยนะว่าผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเลยพี่ มาดูกันที่หน้าจอต่อเลยเป็นทัชสกรีนนะพี่มีกล้องหลังให้นะครับมีกล้องข้างให้นะครับอ่า คันนี้สวยๆเลยหน้าจอรถนะครับสตาร์ทรถก็สามารถเห็นกล้องบันทึกหน้าจอได้นะครับ แอร์แอร์ออโต้พี่มีที่เสียบ ยู เอส บี ขับสองขับสี่ได้นะพี่แล้วก็มีไฟหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะพี่เกียร์ออโต้ปีสองพันสิบเก้าตัวนี้จะได้เป็นเบรกมือนะครับพร้อมคอนโซลกลางใส่แก้วได้สองใบ อ่าแล้วก็มีที่ใส่ของพร้อมไฟหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ใส่ของได้ปกติครับเกะหน้ารถ เบาะหนังนะครับ ตึงเป๊ะเลยนะครับพี่พี่ อ่าเบาะหนังตึงเป๊ะเลยนะครับมีรูระบายอากาศสวยๆเลยนะครับ ที่บังแดดมีมาให้ครบนะครับ มีไฟแต่งหน้าให้ด้วย แล้วก็มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะครับพี่ๆอ่าสำหรับ ข้างบนหลังคานะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวมาดูห้องผู้โดยสารต่อเลย คันนี้ครับลืมบอกเลยว่าคันนี้ครับ ไม่อาจจะเป็น push start นะครับพี่ๆเป็นไม่ต้องใช้เป็นกุญแจ smart keyless พร้อม push start มาให้นะครับ สวยๆเลย เป็นเกียร์ออโต้สวยงามมาก สี่ประตูครับ double cab นี่ดูภายในกันนะครับ วางแก้วได้อย่างละหนึ่งใบแบบที่ผมบอกเลย มือจับพร้อมกระจกไฟฟ้าสี่บาน สวยๆเลยนะครับ ภายใน เบาะคนขับกับข้างคนขับสามารถใส่แฟ้มหรือเอกสารอะไรได้นะครับ อ่า ที่เข็มขัดนิรภัยมีอยู่ครบนะครับ เบาะตึงเป๊ะ อ่า สามารถ โน้มเบาะลงได้ใส่ของได้นะครับ คันนี้สวยงามมาก คอนโซลกลางสามารถ มีแอร์ให้แล้วก็สามารถวางแก้วได้นะครับสองใบสำหรับตรงเท้านะครับ อ่า คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ราคานี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะพี่ มีเคลลี่บอยมาให้นะครับ สำหรับคนที่ชอบ Nissan นะครับพี่ Nissan Navara NP สามร้อยนะพี่ Nissan Navara NP สามร้อย Double Cab สี่ประตูนะครับคันนี้ Double Cab สี่ประตู สองจุดห้า วี แอล นะพี่ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ เครดิตดีฟรีดาวน์สำหรับคนที่ทำงานงานราชการนะพี่ ก็สามารถมาผ่อนกับผมได้เลยนะพี่ ดอกเบี้ยถูกด้วย ก็ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเองนะพี่ อ่ารถ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาท มารับรถที่ผมมาได้เลย ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะพี่ มารับรถ สิบห้า ทีมารับออก ไปได้เลยนะพี่ อ่าสำหรับคนที่เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะพี่ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับ ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวรับรถ สิบห้า ทีได้เลยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ